เมื่อวานเราไม่ได้มี plan จะปิดร้านกันเลยจู่ๆพ่อค้าเขาก็พูดขึ้นว่าอยากกลับบ้านไปกินข้าวที่บ้านจังคิดถึงกับข้าวที่บ้านเพราะว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเราสองคนค่อนข้างทำงานหนักค่ะไม่ได้ปิดร้านกันเลยคุยกันไม่ถึง5นาทีก็ตัดสินใจรูดประตูปิดร้านแล้วก็เดินมาขึ้นรถตู้ที่คิวรถตู้เพื่อที่จะกลับบ้านต่างอำเภอที่อำเภอสังขะกันรอบนี้เรานั่งรถตู้กลับกันค่ะไม่ได้ขับรถกลับเองแล้วก็ไม่ได้โทรบอกที่บ้านด้วยว่าจะกลับกระทันหันค่ะตัดสินใจไม่ถึง5นาทีก็พากันกลับนั่งรถ45นาทีจากเมืองมาถึงหน้าปากซอยทางเข้าบ้านพ่อก็ให้ลุงข้างๆบ้านนะคะที่เป็นญาติกันเอาซาเล้งออกมารับพีคมากค่ะพ่อค้าอย่างชอบเลยนั่งไปด้วยแล้วก็ชมวิวข้างทางไปด้วยค่ะหมู่บ้านเราทางปากทางที่เข้าหมู่บ้านเราก็จะผ่าน3หมู่บ้านค่ะบ้านเลิศอรุณบ้านร่มเย็นแล้วก็บ้านเราเป็นบ้านกล้วยบ้านที่3ค่ะเข้าไปลึกหน่อยบรรยากาศข้างทางก็จะเต็มไปด้วยหนองคลองบึงแล้วก็อากาศคือดีมากทุกคนชมวิวข้าวนาปลังสองข้างทางวิวดีสุดๆนั่งรถจากปากทางเข้ามาถึงหมู่บ้านใช้เวลาแค่10นาทีค่ะลุงก็พามาแวะบ้านลุงก่อนลุงก็เป็นญาติเราเนี่ยแหละค่ะที่แกออกไปรับเราเมื่อกี้บ้านแกก็เปิดร้านขายของชำค่ะลุงบอกว่าค่าตอบแทนรอบนี้ไม่เอานะค่าน้ำมันขอเป็นน้ำเก๊กฮวยเย็นๆสักกระป๋องก็พอส่วนป้าก็รีบวิ่งออกมานำเสนอเมนูหน้าบ้านค่ะว่าวันนี้มีผักสะเดานะมีผักนู่นนี่นั่นนะพ่อค้าเขาก็คิดเมนูมาจากเมืองแล้วค่ะว่าเขาอยากกินน้ำพริกปลาทูแล้วก็ผักเยอะๆกลับบ้านรอบนี้ตั้งใจจะมากินผักสะเดานอกจากผักสะเดาที่อยากกินแล้วก็หันกลับไปถามคุณยายข้างๆค่ะว่ามีปูนาขายไหมอยากกินแกงอ่อมปูนาค่ะคุณยายบอกว่าอยู่บ้านกี่วันถ้าพรุ่งนี้ยังอยู่คุณยายจะไปหาปูนามาขายให้คือ
คุย รอบ เลย อากาศ
service คนในเมืองสุดๆค่ะก็ถือว่าเป็นการอุดหนุนชาวบ้านเราไปในตัวเนาะทุกคนหาอะไรมาขายเราก็ช่วยอุดหนุนกันไปค่ะพอเราแวะอุดหนุนซื้อผักซื้อปลาทูลุงกับป้าเสร็จเราก็เดินเข้าบ้านเราต่อเลยบ้านเราก็อยู่ติดๆกันนี่แหละค่ะทางเข้าบ้านก็จะประมาณนี้เลยค่ะพ่อค้าเขาก็ให้อ่านป้ายระวังหมาดุหมาที่บ้านดุค่ะทุกคนถ้าใครจะเข้าบ้านก็กดออดกริ่งหน้าบ้านค่ะให้คนในบ้านออกมารับไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนหมากัดค่ะพอเดินเข้ามาในบริเวณบ้านนะคะก็รู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นลานด้านหน้าบ้านค่ะก็จะโล่งสะอาดพ่อก็กำลังรดน้ำต้นหญ้าอยู่ค่ะหน้าแล้งหญ้าก็ยังไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเป็นหน้าฝนดินจะชุ่มชื้นค่ะทุกคนหญ้าก็คือจะเขียวขจีมองไปทางไหนก็คือสดชื่นไปหมดเลยค่ะพอเราเดินลึกเข้ามาหน่อยผ่านบ้านหลังใหญ่ก็จะเห็นบ้านหลังกลางนี่ค่ะสร้างด้วยไม้ทั้งหลังส่วนด้านหลังสุดเลยนู่นก็จะเป็นยุ้งข้าวค่ะลานจอดรถแล้วก็เป็นครัวไทยบ้านค่ะแม่เขาก็ยังอนุรักษ์ไว้อยู่ค่ะทุกคนก็จะใช้ฟืนใช้เตาถ่านอย่างเงี้ยค่ะก็ชอบดีนะคะส่วนมากเราก็จะไปทำกับข้าวกินด้านหลังนู่นแหละค่ะฟินดีค่ะทุกคนติดทุ่งนาหลังบ้านเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศแล้วก็วันนี้เราก็จะไปทำกับข้าวตรงครัวหลังบ้านด้วยค่ะบริเวณในบ้านนะคะก็จะดูโปร่งโล่งสะอาดสะอ้านมีพื้นที่ให้เด็กๆวิ่งเล่นเยอะค่ะพ่อเขาจะเป็นคนที่ดูแลสวนดีมากค่ะทุกคนก่อนที่พ่อค้าเขาจะไปทำกับข้าวเขาก็พาแวะชมสวนผักไฮโดรค่ะผักที่บ้านปลูกไว้กินเองแล้วก็มาย่างปลาทูเด็ดพริกหอมกระเทียมคั่วค่ะเตรียมเพื่อจะไว้ทำน้ำพริกปลาทู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนตรงนี้แม่ค้าก็จะมาเตรียมล้างผักค่ะ พระเอกของเราที่วันนี้นะคะทุกคนก็คือนี่เลย ผักสะเดาอยากกินมากพริกหอมแดงกระเทียมสุกแล้วเอาลงครกเตรียมตำค่ะ
คั่ว
ก่อนที่จะตำพ่อค้าบอกว่าไม่มีเรี่ยวแรงยกครกยกสากค่ะ ขอน้ำเก๊กฮวยเย็นๆให้ชื่นใจสักแก้ว กระดกไปหนึ่งทีก็ตำพริกละเอียดแล้วค่ะ ไม่งั้นไม่ละเอียดแน่นอน หลังจากนั้นก็ใส่ปลาทูลงไปค่ะตำไปจนละเอียดตำเสร็จพ่อค้าไม่รู้จักปรุงค่ะ ปรุงไม่เป็นก็เรียกแม่ค้าให้มาปรุงให้ ก็ใส่ผงชูรสนิดหน่อยน้ำปลาร้านิดนึงค่ะ แค่นั้นก็อร่อยแล้วค่ะน้ำพริกปลาทูบ้านๆพ่อค้าตำน้ำพริกปลาทูเสร็จแล้วส่วนทางนี้แม่ค้าก็ลวกผักเสร็จแล้วเหมือนกันค่ะ
พ่อ
กลับบ้านมารอบนี้ได้กินผักสมใจอยากเลยค่ะ ทุกคนเยอะมาก มีทั้งสะเดาดอกแคมะเขือบวบ ถั่วผักกาดขาว ผักชี โอ้ยสารพัดผักเลยค่ะ นอกจากนั้นก็มาเจียวไข่เพิ่มด้วยค่ะทุกคนไข่เจียวร้อนๆกินกับน้ำพริกปลาทูแล้วก็ผักชื่นใจค่ะ ก่อนที่จะกินข้าวพ่อค้าเขาก็วิ่งลงไปกลางทุ่งนาหลังบ้านค่ะ ไปช่วยพ่อเอาน้องวัวเข้าคอกก่อนค่ะ เย็นแล้วเนาะทุกคนก็ประมาณ 5-6 โมงเย็นค่ะ บรรยากาศที่บ้านก็คือดีแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ขึ้นมาตั้งวงเตรียมกินข้าวค่ะทุกคนวันนี้เราก็กินข้าวกัน 3 คนเด็กๆก็ไม่อยู่เนาะไปนอนในตัวอำเภอค่ะ ก็กินข้าวมีพ่อ มีพ่อค้ามีแม่ค้าค่ะ ส่วนแม่ก็ไปงานศพในหมู่บ้านกับเพื่อนๆค่ะ ยังไม่กลับครั้งนี้ก็คือตั้งใจอยากจะกลับมาตำน้ำพริกปลาทูแซ่บๆกินกับผักสะเดาค่ะ ผักสะเดาช่วงฤดูหลังเก็บเกี่ยวข้าวเขาจะอร่อยค่ะทุกคน ปีหนึ่งมีให้กินครั้งหนึ่งค่ะ เราต้องรีบกิน ส่วนพ่อค้านี่คือ enjoy แล้วก็มีความสุขกับการกินข้าวครั้งนี้มากค่ะ เดินเติมข้าวไป3รอบค่ะทุกคนหมดข้าวไป3จาน พ่อค้าเขาจะเป็นคนที่มีความสุขมาก เวลาได้กลับบ้านมากินข้าวทุกครั้งค่ะ กับข้าวก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ทุกคนมีแค่น้ำพริกไข่เจียวหมูแดดเดียวแล้วก็ผัก แต่ทำไมถึงมีความสุขแล้วก็อร่อยแล้วก็กินข้าวได้เยอะค่ะ เราเชื่อนะคะว่าใครๆหลาย ๆ คนเวลาได้กลับมากินข้าว ในรสชาติที่คุ้นเคย แล้วก็ได้กินกับข้าวบ้านๆได้กินกับข้าวที่ถูกปากแบบนี้ค่ะ ก็อาจจะมีความสุขเหมือนกับเราอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ
สำ
ที่ติดตามกันมาเราสองคนก็จะพยายามทำคลิปไม่เครียดค่ะ สนุกๆให้เพื่อนๆได้ดูกัน ยังไงก็ติดตามเราคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ